สวัสดีครับทุกคน ผมกำลังเหลาปีกของว่าวจุฬาอยู่นะครับผม ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน แล้วก็ สัดส่วนอื่นยังไม่ได้คิดนะครับ ว่ามัน จะยังไง ว่าจะเอายาวเท่าไหร่ นะ แต่ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีลมเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะแบบว่าเหลาให้ปีกมันอ่อนๆนะ อ่อนๆโดนลมนิดเดียวก็ขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวรอชมนะครับว่าตัวนี้มันจะขึ้นยังไงนะครับ นี่การเหลานะ ตั้งมีแบบนี้นะ เอาไอ้นี่มันเหน็บเอาไว้ตรงนี้ ตั้งไว้เฉยๆ แล้วมือนี้ดึงแบบนี้นะ ดึงแบบนี้ ตั้งดึง ตั้งดึงแบบนี้ ลากให้สุด <coughs> ลากให้สุดนี่ นี่ลองชั่งดู อ่า มันต้องแบบนี้ทุกคน นี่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  ให้ให้มันสมดุลกันแบบนี้นะ ให้มัน balance แบบนี้นะ balance คือมันเท่ากันนะทุกคนนะ แบบนี้ แล้วเรามาลองมางอปีกดู <coughs> นี่ เวลาเลือกไม้ไผ่ก็พยายามให้จุดกึ่งกลางมันอยู่ ที่ข้อแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะได้ไม่หักนะ มันจะได้แข็งแรงนะ เราให้ใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วก็เล็กลงมาแบบนี้ที่ปีกนี่ ที่ปีกให้มันเป็นสปริงแบบนี้ ให้เป็นสปริง ครับน้องๆ ถ้าใครอยากจะทำเองนะ ถ้าไม่อยากทำก็ติดต่อ พี่กุ้งเข้ามาได้เลย อีกนิด ฝั่งนี้อีกนิด ได้แล้ว ก็ อย่าลืมเข้าไปติดตามใน TikTok ด้วยนะทุกคน มี TikTok เอ๊ะ <coughs> เอาฝั่งนี้ออกนิดนึง ขูดขูดขูดแบบนี้นะ ขูดไป ขูดไป ขูดไปช่างไปนะ ขูดไปช่างไป เอาฝั่งนี้ออกนี้อีกนิดนึง ขูดไปทุกคนแบบนี้ ชั่งดู ต้องชั่งที่ไม่มีลมนะทุกคนทำแบบแบบนี้ได้ ตอนที่ว่าลมไม่พัดนะถ้าลมพัดมันจะอาจจะแบบว่า บางทีเท่ากันแล้วแต่พอลมพัดมันมันทำให้ฝั่งนี้หนักบ้างฝั่งนู้นหนักบ้างนะดูไม่รู้นะ นี่แบบแบบนี้แบบนี้ถือว่าโอเค ทำแบบนี้สองอันนะเป็นปีก นี่คือความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร นะครับ นี่ โอเค อันนี้ก็ถือว่าได้แล้ว โอเคแล้ว นะครับ อืม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการเหลาปีกนะครับ ไม่ว่าไม้ไผ่ตัดมาเท่าไหร่นะครับหรือเรากะก็ได้ตัดมายาวสักหนึ่งร้อยห้าสิบเซนก็ เอามาหารสอง เจ็ดสิบห้าไหม ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวรอชมนะครับทุกคน ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นกันแน่นะครับ แต่ นี่ลักษณะแบบนี้ขึ้นแน่นอนนะครับนี่ให้โค้งๆแบบนี้ขึ้นแน่นอนอีกฝั่งนึงก็ เหลาให้เหมือนกันนะครับ นะฮะ นี่มันจะเด้งดึงเด้งดึง โอเคทุกคนแล้วเจอกันในสนามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อืม